ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับลาปิสบูคาเรสนะครับเอาชนะทางด้านของครูสไปได้นะครับเพื่อนๆสามเซตรวดครับยี่สิบห้าต่อสิบแปด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดและยี่สิบห้าต่อสิบแปดนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าลาปิสบูคาเรสเนี่ย ค่อนข้างเหนือกว่าพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีทางด้านของโคเลอร์ก็ตามนะครับซึ่งเป็นบีหลังตัวหลักนะครับณวันนี้ก็ยังใช้โมเมในการเล่นบีหลังเหมือนเดิมนะครับซึ่งแน่นอนว่าตัวของโมเมเองเนี่ยครับ ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเรียกว่าเปี้ยงป้างเลยทีเดียวนะครับเพื่อนส่งมาเนี่ยคือเล่นได้ตลอดนะครับทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับสถิตินะครับมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับณเวลา ห้าทุ่มสิบห้านาทีนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับเดือนสิบเอ็ด สองห้าหกเจ็ดนะครับโมเมครับก็เป็นท็อปสกอร์เหมือนเดิมเพื่อนๆนะปรบมือ นะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าเหมือนกับว่าจองท็อปสกอร์ไว้เลยนะครับสำหรับโมเมนักชาสุขสดของเรานะครับวันนี้ตีดีจริงครับ วันนี้โมเมตีดีจริงแล้วก็ผลงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นในระดับหนึ่งเลยครับวันนี้สิบเก้าแต้มครับสำหรับโมเมนะครับเสิร์ฟเอสไปสามครับโอ้โหก็ยังคงเป็นสิ่งที่ การันตีนะ ว่าจุดแข็งของโมเมเนี่ยการเสิร์ฟเอสเป็นหลักใหญ่ ใจความสำคัญจริงๆนะครับเสิร์ฟเอสไปสามครับวันนี้นะแล้วก็ โจมตีไปสิบสี่นะครับบล็อกไปสองออกครบเครื่องนะถือว่าวันนี้ครบเครื่องจริงๆนะครับส่วนรองลงมาครับเป็นออสมันนะครับทีมเรานะครับก็สิบห้าแต้ม นะครับแล้วก็มีทางด้านของ ดาเลียนานะครับซาวูนะครับก็ได้ไปสิบเอ็ดแต้มนะครับชื่อเต็มๆเนี่ยยาวมากนะครับแอนดาดาเรียนา บาดิยูซาวูนะครับสิบเอ็ดแต้มนะครับแล้วก็มีทางด้านของเบอร์ห้าโซรีน่านะครับอีกเจ็ดแต้มนะครับแล้วก็มีเบอร์โก้หนึ่งแต้มสิบสองแต้มมีด้วยนะอ้าวแอดตกหล่นไปขออภัยครับสิบสองแต้มก็มีทางด้านของนาตาซานะครับเป็นหัวเสาของเซอร์เบียเขานะครับก็โดยรวมแล้วนะครับเป็นทางฝั่งของลาปิสบูคาเรส เอาชนะไปได้ไม่ยากอาจจะมีเซตที่สามเนี่ยหวั่นๆใจนิดนึงนะครับจริงๆแต้มนำเยอะนะแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าทางฝั่งของ ครูซเนี่ยเขาได้แต้มรัวๆมาหลายแต้มเหมือนกัน นะครับแต่สุดท้ายก็ไม่มีปัญหาครับสามารถเอาชนะไปได้แบบที่ก็ไม่ได้ยากเย็นนักสักเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งเขาเนี่ยคนที่ทำแต้มได้มากที่สุดนะครับสิบสามแต้มนะก็เป็นทางด้านของอาเดียนานะครับก็ทำไปสิบสามแต้มนะแล้วก็มีทางด้านของ ไพเก้นะครับเมโรรี่ไพเก้นะครับทำไปสิบเอ็ดแต้มของทางฝั่งเขานะครับอ้าวก็โดยรวมแล้วครับโมเมก็ยังคงเป็นคนที่ จี๊ดจ๊าดปี๊ดปาดในลีกนี้เลยครับเพื่อนๆโอ้โหวันนี้ทำเพิ่มไปอีกสิบเก้าแต้มใจแอดเนี่ยอาจจะลุ้นได้หวังให้ถึงยี่สิบแต้มเลยครับแต่ว่าอ้าวสิบเก้าแต้มก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วครับเพราะว่าแข่งแค่สามเซตนะเพื่อนๆเนาะนะครับสิบเก้าแต้มเนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้าอยากจะให้เกินยี่สิบแต้มเนี่ยก็คงต้องแข่งกันสี่เซตแต่ว่าอันนั้นก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชนะ สามศูนย์ เนี่ยถือว่าเดบเนียบถือว่าโอเคแล้วถือว่าลงตัวแล้วนะครับเพื่อนๆตัวโมเมเองครับโอ๊คมองว่าก็ยังคงจะได้ลุ้นนะครับในเรื่องของ Best Scorer กันได้ยาวๆเลยทีเดียวนะครับตัวของโมเมเนี่ยครับก็ลุ้นกันไปจัดหนักจัดเต็มกันไปยาวๆกันนะครับโอ๊คเชื่อว่าติด top สิบติด top สิบ เป็นไปได้แน่ๆ เป็นไปได้แน่ๆนะครับก็คอยลุ้นคอยเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของโมเมทัชชาสุขสดของเรานะครับเพื่อนๆอ้าวก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับทางด้านของลาปิสบูคาเลสนะครับมาทีนี้ครับเรามาดูในเรื่องของ เอส วี League ของญี่ปุ่นนะครับที่จะแข่งขันกันวันเสาร์เนี่ยเนาะก็คู่ที่น่าสนใจมีหลากหลายคู่เดี๋ยวอาจจะไล่เรียงตามตารางที่ขึ้นให้เลยแล้วกันนะครับก็ทางด้านของไซตามะจะเจอกับเดนโซนะครับ สิบเอ็ดโมงห้านาทีโดยประมาณนะคู่เนี้ยถึงแม้ว่าจะไม่มีนักกีฬาไทยนะครับแต่เป็นคู่ที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นทีมหัวตารางชนกันนะครับไซตามะกับเดนโซนะแล้วก็คู่ที่เราจะต้องพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับฮิเมจิเจอกับ พี เอฟ ยู Blue Cat นะครับฮิเมจิเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นทีมของบุมบิ๋มนะครับแล้วทางด้าน พี เอฟ ยู เองเนี่ยมองในมุมนึงเนี่ย พี เอฟ ยู ต้องการแต้มนะ พี เอฟ ยู ต้องการแต้มมากๆนะครับเพื่อที่จะลุ้นติดหนึ่งในแปดนะครับก็เพราะฉะนั้นเกมนี้โอ๊กว่าดูเดือดสูสีนะครับซึ่งถ้าจะให้มองทีมไหนแข็งแกร่งกว่ากันเนี่ยเราก็ต้องมองกันตามทรงว่าฮิเมจิดูดีกว่าแต่ว่าหน้าบล็อกของ พี เอฟ ยู แข็งแรงมากเพื่อนๆแนนเนี่ยบล็อกอันดับหนึ่งของลีกแล้ว ทางด้านของโอโซนุมะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่บล็อกได้ดีเพราะฉะนั้น middle block ของ พี เอฟ ยู โอ๊กมองว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน middle block ของฮิเมจิจริงๆก็โอเคอยู่นะครับไอริบิยาเบะอิโต้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นการดวลกันที่ดูเดือดแน่ๆส่วนในตำแหน่งหัวเสาเนี่ยโอ๊กมองว่าเป็นทางฝั่งฮิเมจิที่ดูดีนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอาริสาอิโนเอะแล้วก็บุ๋มบิ๋มเนี่ยโอ๊กว่าดูดูดูเหลื่อม พี เอฟ ยู เล็กๆเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับฮิเมจิกับ พี เอฟ ยู Blue Cat นะแล้วก็เป็น โอซาก้ากับทางด้านของโอกายามะจะเจอกันนะครับแล้วก็มีทางด้านของคาริยะของเตยเจอกับโทเลแล้วก็เวลาเที่ยงห้านาทีโดยประมาณครับกุนมะนะครับของน้องไก่จะเจอคุโรเบะอันนี้ลุ้นชนะได้เหมือนกันเดี๋ยวต้องดูว่ากุนมะจะเก็บชัยชนะนัดแรกได้หรือไม่นะครับแล้วก็มีซามิสึสปริงเจอกับฮิตาชิคู่นี้ก็น่าสนใจนะ แล้วก็เป็นทางด้านของ เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับจะเจอกับอารันมาเร่นะครับคู่นี้พลาดไปได้ด้วยประการทั้งปวงเหมือนเดิมนะครับทางด้านของหนูเพียวกับทางด้านยูฟ่าครับได้เขาเรียกว่า ปะทะกันแน่ๆนะครับนัวกันแน่ๆนะครับดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับก็จะหนักจะเต็มกันไปนะครับแล้วก็มีทางด้านของนครนนท์ด้วยนะครับเข้าชิงที่โอ๊กไปเช็คมานะครับก็ถ้าเป็นตามเวลาของทางฟิลิปปินส์นะครับฟิลิปปินส์จะแข่งขันกันเวลาบ่ายสองครึ่งซึ่งตรงกับเวลาประเทศไทยเนี่ยคือบ่ายโมงครึ่งก็น่าจะได้ ได้ได้ฟังแอดบรรยายแหละยังไงก็น่าจะคาบเกี่ยวกับช่วงที่วอลเลย์บอลของทางญี่ปุ่นเล่นกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับครบถ้วนกระบวนความตัวโมเมเองก็วันนี้เป็น top score เหมือนเดิมครับโอ้โหหนีเขาเรียกว่ายังไงก็ top score ครับ <laughs> ฟอร์มดีจริงๆนะครับสำหรับโมเมนะอ่าส่วนในเรื่องของ ตารางการแข่งขันก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ Oaker ดูไปและไป by Oaker เนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มนะครับในการบรรยายสดแล้วก็รวมถึงในเรื่องของคลิปจะลงให้ทุกวันเพื่อนๆมีช่วงที่แอดหยุดพักไปบ้างก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไปไปไปเที่ยว <laughs> ใช้คำนี้เขาเรียกว่าทำงานหนักมาทั้งปีแล้วครับไปปลายปีแอดขออนุญาตไปเที่ยวก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะแต่ว่าหลังจากเนี้ย จะกลับมาลงสม่ำเสมอลงทุกวันลงเรื่อยๆนะครับยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่องเล็กๆฝากไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับกับช่องดูไปแล้วไป by Oaker นะครับก็เกาะติดในเรื่องของวอลเลย์บอลแล้วก็ในเดือนธันวาคมเนี่ยมีในเรื่องของฟุตบอลนะครับชิงแชมป์อาเซียนของเราก็คงจะต้องได้ติดตามกันยาวๆอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆอ่ะวันนี้ก็คงจะประมาณนี้กันแล้วกันนะครับขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาร่วมเชียร์ร่วมเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ลุยกันยาวๆครับลุยกันยาวๆนะครับเดี๋ยวเกอร์ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเชิญครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ